คำถามสุดท้ายของเวทีวันนี้ก็คือ ท่านมีเงื่อนไขในการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลอย่างไร จะระบุชื่อพรรคหรือไม่ระบุก็ได้เชิญครับดรเอหนึ่งนาทีครับ
พรรคไทยก้าวใหม่ย้ำตั้งแต่เราประกาศตัวนะครับว่าเราอยากทำการเมืองสร้างสรรค์นะครับท่านยังไม่เบื่อแล้วครับกับความขัดแย้ง มันทำให้ประเทศไทยถดถอยถึงทุกวันนี้นะครับ ผมอยากให้ประเทศไทยทุกพรรคมีดีมาร่วมกันสามัคคีแก้วิกฤตด้วยกันผมย้ำไปแล้วนะครับเราอยากเห็นคอรอมอที่มีคนเก่งคนดีคนมืออาชีพเข้าไปทำงานร่วมกันซึ่งทุกพรรคก็มี เราอยากทำงานกับทุกพรรคแต่ข้อแม้เราสั้นๆนะครับเราอยากทำงานกับคนดีบริสุทธิ์ไม่มีประวัติด่างพร้อยและเขาต้องเป็นมืออาชีพจริงๆนอกจากนั้นแล้วเราเต็มใจครับขอให้เรามีโอกาสทำงานเพราะผมเองในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคผมไม่มี hidden agenda ใดทั้งสิ้น ผมตั้งใจจะมาทำงานจริงๆเพราะวันนี้ประเทศไทยรอไม่ได้แล้วในจังหวะที่ผมอายุเท่านี้มีกำลังอย่างนี้ เลือกผมนะครับเลือกพรรคไทยก้าวใหม่ให้เราได้มีโอกาสทำงานให้พี่น้องประชาชนจริงๆเราอยากทำงานครับ
ขอบคุณครับ ดรเอครับ เสียงผู้สนับสนุนพรรคไทยก้าวใหม่ คุณณัฐพงษ์เงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลมีหรือไม่อย่างไรจะระบุชื่อพรรคหรือไม่ระบุก็ได้หนึ่งนาทีเชิญครับ
ก่อนตอบคำถามนี้ขอถามก่อนว่าจะไม่มีโอกาสได้มาพูดปิดอีกแล้วใช่ไหมฮะอันนี้คำถามสุดท้าย
ขอดูเวลาก่อน
ขอดูเวลาก่อน
<laughs> เชิญ
ครับอ่ะงั้นตอบคำถามครับได้ประกาศไปหลายเวทีแล้วจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมแน่นอนครับ อีกหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอย่าง จะไม่มีสสของพรรคประชาชนที่จะไปโหวตให้กับคุณอนุทินหรือว่าแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยอีกต่อไปครับ ขอใช้ช่วงเวลาสามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
ครับ
มรดกตกทอดที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้กับประเทศนี้ครับอาจารย์ ถ้ามีโอกาสผมอยากจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ประชาชนทุกคนกลับมามีความภาคภูมิใจในชาติ เหมือนที่เราเคยภาคภูมิใจว่าเราเคยเป็นเสือตัวที่ห้าแต่ความภาคภูมิใจในชาติในที่นี้ของผมชาตินั้นหมายถึงประชาชนชาติที่ทุกคนมีความเท่าเทียมกันไม่ใช่ชาติที่เฉพาะคนที่มีสีมีเส้นมีส่วยที่จะสามารถเติบโตในประเทศนี้ได้ผมอยากจะสร้างประเทศไทยที่เป็นของทุกๆคนครับ
ครับขอบคุณคุณเทครับ ท่านทวี เงื่อนไขร่วมไม่ร่วมมีอะไรบ้าง ระบุชื่อพรรคก็ได้ไม่ระบุก็ได้เชิญครับหนึ่งนาทีครับ
คือ คือต้องยอมรับเสียงของประชาชนก่อนนะว่าประชาชนก็มาแต่พรรคประชาชาติเนี่ยเรามีวางว่าจะไม่ร่วมกับคนโกง นะฮะซึ่งคนโกงอาจจะมีหลายรูปแบบแต่ว่า ส่วนหนึ่งนั้น แล้วก็จะต้องเอาปัญหาที่พรรคประชาชาติอยากจะให้ทำก็คือจะต้องทำไงให้แก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดสันติภาพให้ได้แล้วโดยจะต้องเข้าไปดูตรงนั้น แล้วอีกส่วนหนึ่งใครก็ตามที่มาโดยเป็นนักค้ายาเสพติดเป็น โกงมาต่างๆใช้อำนาจ ที่ไม่ชอบต่างๆเนี่ยเราก็จะยอมเป็นฝ่ายค้าน
อืม ถ้ามีโกงมีคนค้ายา
อ่า
ไม่แก้ปัญหายาเสพเออไม่แก้ปัญหาสามจังหวัด ยอมเป็นฝ่ายค้าน อ้าวประกาศบันทึกเอาไว้ตรงนี้ คุณจตุพร
ครับ
เงื่อนไขร่วมไม่ร่วมมีอะไรบ้างระบุชื่อพรรคหรือไม่
คือ คือผมประกาศชัดเจนแต่ต้นละ พรรคโอกาสใหม่เนี่ย เราจะไม่ร่วมกับพรรคที่ก้าวล่วงสถาบันนี่ชัดเจน อันดับหนึ่งเลยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าถ้ามีเราไม่ร่วมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนะครับที่คนตัดสินใจในเลือกเราเข้าไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการก้าวล่วงสถาบันเราจะไม่ร่วมเด็ดขาดอันนี้คือชัดเจนที่สุดนะครับสำหรับพรรคอื่นๆที่บอกว่าเป็นสีอะไรต่างๆเนี่ยเนื่องจากบ้านเราเป็นนิติรัฐไง ถ้าผ่านกระบวนการตรวจสอบอย่างถูกต้องหรือกระบวนการตรวจสอบที่ชี้ว่ามีปัญหาเราคงไม่ยุ่งด้วย นี่คือสิ่งที่เราตัดสินใจของพรรคโอกาสใหม่ เบอร์สี่สิบสี่ครับ
ไม่ระบุชื่อพรรคนะ
ไม่ระบุครับ
ไม่มีโอกาสกลับมาชี้แจงอีกแล้วนะ
ไม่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 ผมผมพูดในหลักการ
ครับอ่ะนี่คือเอ่อเงื่อนไขของคุณจตุพรนะ
ในหลักการครับ
ร่วมหรือไม่ร่วมกับใครได้ คุณอภิสิทธิ์คำถามเดียวกันร่วมหรือไม่ร่วมกับใครมีเงื่อนไขอะไรบ้างระบุชื่อพรรคไหมไอ้ที่เคยระบุไปแล้วจะเติมพรรคอื่นอีกไหมอ้าว
คือ คือชื่อพรรคก็ วันนี้ขอพูดตามหัวหน้าเท้งที่มาพูดตามผม แล้วก็ต้องบอกว่าเงื่อนไขผมเหมือนเดิม
ครับ
นะครับการ ทุจริตทุนเทา การสร้างความแตกแยก หรือการที่ถูกครอบงำโดยคนที่ไม่ควรจะมีอำนาจในทางการเมืองเป็นผลประโยชน์ที่มาทับซ้อน ผมเรียนอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้ตั้งเงื่อนไขเพื่อสร้างความแตกแยก ผมตั้งเงื่อนไขเพื่อเป็นหลักประกันและความปลอดภัยสำหรับผู้เลือก ถ้าผมเป็นแกนนำท่านมั่นใจได้แต่ถ้าผมเป็นตัวแปรเลือกผมเข้าไปมีกำลังผมจะทำให้เงื่อนไขเหล่านี้มันเป็นจริงซึ่งเกิดประโยชน์สูงสุดครับไม่ได้สร้างความแตกแยกเลยครับขอบคุณครับ
ก็ นิดเดียวครับ
อ้าว มีพาดพิงนิดหน่อยเขาบอกว่าประกาศตามเขาคุณเท้งว่าไง
ผมผมเกรงว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้าใจผิดเมื่อกี้ผมประกาศสองอย่างนอกจากไม่ร่วมกับกล้าทำเนี่ยยังไม่โหวตให้คุณอนุทินด้วย
อ๋อครับครับครับ
เออ
อยากถามคุณอภิสิทธิ์ว่ารวมถึงกรณีไม่โหวตให้ภูมิใจไทยด้วยใช่ไหมฮะ
อุ้ย
อ๋อไม่เพราะเมื่อกี้เขาพูด
เขาถามว่าจะไม่ร่วมกับภูมิใจไทยด้วยไหม
ไม่ใช่ เมื่อกี้เขาพูดชื่อพรรคคุณไม่ได้พูดชื่อพรรคคุณพูดคุณอนุทินคนเดียว
ผมบอกแคน
อ๋
เพราะ
ดิเดตที่มาจากภูมิใจ
อ
เพราะว่าเพราะว่าแปลว่าคุณยังมีสิทธิ์ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยได้ถูกไหมครับ
ไทยด้วยครับ ผมถามคำถามเดียวกัน
ผมผมไม่ไม่มีเงื่อนไขจะไม่ยกมือให้กับคุณอนุทินครับแต่
ตกลง
อ่า
ถูกถามเรื่องพรรคก็เอาให้ชัดเลยครับว่าสรุปร่วมกับคุณอนุทินได้ถูกไหมครับ
เรื่องนี้ประกาศไปหลายครั้งแล้ว
คือ ในกรณีที่ คุณเท้งตอบชัดไม่ยกมือให้คุณอนุทินแต่ถ้าคุณเท้งเป็นแกนนำ
ไม่ยกมือให้
แล้วจะเชิญภูมิใจไทยเข้ามาร่วมด้วยไหมอันนี้จะตอบชัดได้วันนี้ไหม
ตอบชัดๆไปหลายรอบแล้วครับอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าพรรคประชาชนมีเสียงสสเข้มแข็งมากพอที่เราสามารถกำกับทิศทางพรรคร่วมรัฐบาลได้จริงตั้งรัฐบาลประชาชนได้จริงที่ผมสามารถกำหนดได้ว่าใครจะมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมนับเงื่อนไขตอนนี้ยังเปิดอยู่ครับ
อืม โอเคไหม
ก็
เอา
ชัดชัดเจนไหมครับ
เท่าที่เขาอธิบายไม่ได้
โอเค
ผม
ระบุชื่ออยู่แล้ว
ผมผมขอความชัดเจนกลับบ้างได้ไหมตกลง
อ่า ครับคุณอภิสิทธิ์ไม่มีเงื่อนไขเรื่องไม่ยกมือให้คุณอนุทินเหมือนที่คุณเท้งมีนะ
ยังไม่มีเงื่อนไขอะไรตรงนั้นครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนกับที่เคยประกาศกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
จริงๆ จริงๆถ้าเลือกผมมากคุณอนุทินก็ไม่มีเงื่อนไขนี้อยู่แล้ว
เอาคุณอรรถวิทย์เงื่อนไขร่วมไม่ร่วมกับใครจะระบุชื่อพรรคกับเขาไหม
รวม
เชิญครับ
รวมรวมไทยสร้างชาติไม่มีประเด็น เรื่องการแยกซ้ายขวาแบบนี้นะครับปวดหัวครับ สิ่งที่สู้คือสู้กับดำรงจุดยืนที่สู้อยู่ สู้กับทุนพลังงานบอกแล้วว่าจะทำให้ค่าไฟถูกจะทำให้ประเทศไทยมีไฟฟ้าสะอาด ไฟฟ้าสะอาดนำไปสู่นวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้น เราย่ำอยู่กับที่เราย่ำอยู่กับที่ไม่มีนวัตกรรมมานานแล้วเพราะเราไม่มีพลังงานสะอาดเข้า ผมจะไม่ยอมให้ใครยืนบังแดดประชาชน ผมจะเปิดเสรีโซล่า ให้เข้าถึงพลังงานสะอาดได้ ผมจะทำให้แก๊สราคาถูกลงไฟราคาถูกลงผมทำมาแล้วคุณพีรพันธ์และรวมไทยสร้างชาติทำมาแล้วผมไม่มีเงื่อนไขทำให้การเมืองเกิดความแตกแยกอีกกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับคุณอรรถวิทย์ครับ คุณหญิงสุดารัตน์เงื่อนไขร่วมไม่ร่วมระบุชื่อพรรคกับเขาไหมเชิญครับ
ค่ะพรรคไทยสร้างไทยนะคะเรามีเจตจำนงที่แน่วแน่ว่าจะสร้างการเมืองสุจริตระบุไว้ในข้อบังคับพรรคด้วยและเท่าที่ฟังมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ร่วมกับคนโกงนะคะ เอ่อเรา เอาเวทีเนชั่นมาสร้างประวัติศาสตร์กันดีไหมคะ ในเมื่อเราเห็นตรงกันว่าเรารังเกียจคนโกงเนี่ย เรามาร่วมกันได้ไหมคะพวกเราทั้งหมดเนี่ย ที่ดิฉันพูดตอนต้นก็คือมาร่วมกันให้คำมั่นสัญญาเป็นสัญญาประชาคมทุกพรรคเลยกับประชาชนว่าเราจะไม่โกงและเราจะเอาเรื่องของการโกง ทำกันอย่างจริงจังเป็นวาระแห่งชาติและ ช่วย ทำสัญญาประชาคม ในการที่จะ แก้รัฐธรรมนูญให้สิทธิประชาชน ห้าหมื่น ชื่อ มาถอดถอนพวกเราถ้าพวกเราโกง
ครับ
และถอดถอนองค์กรอิสระรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญถ้าโกงวันนี้โอกาสอันดีดรมานะอยู่ที่นี่ดิฉันจะมอบอันนี้ให้ดรมานะเพื่อให้ดรมานะได้ให้ทุกพรรคการเมืองให้คำมั่นสัญญาค่ะ
ครับ ไปถามโอเค อย่างนี้คุณหญิง
ในเวทีเนชั่นนี่แหละค่ะ
ครับผมผมคงให้สิทธิ์คุณหญิงมาเดินล่าลายเซ็นในเวทีนี้ไม่ได้แต่ว่าตั้งเป็นโจทย์เอาไว้คุณหญิงไปดิวต่อด้านหลังก็แล้วกันว่าพรรคการเมืองมีเจตจำนงพร้อมกับคุณหญิงหรือเปล่าปิดท้ายสุดท้ายครับดรเชนครับเพื่อไทยครับเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลระบุชื่อพรรคไหมครับเชิญครับ
ครับแน่นอนนะครับว่า ทุกวันนี้ใครเทาไม่เทาเนี่ยยังไงเราก็ไม่อยากร่วมอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดผมเน้นย้ำจริงๆว่าวันนี้ฟังเสียงประชาชนประชาชนเขารู้ครับว่าใครเทาไม่เทาประชาชนเลือกเสร็จปุ๊บใครสามารถที่จะนำส่งนโยบายเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยหากวันนี้เราได้จัดตั้งรัฐบาลประเทศไทยเป็นประเทศที่ไปข้างหน้าเป็นประเทศที่ลดความขัดแย้งเป็นประเทศที่ต้องสามารถไปยืนกับประชาคมโลกแล้วเราไม่เขินสิ่งสิ่งนี้สามารถทำได้อย่างเดียวก็คือต้องยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งแปดท่านและขอเสียงผู้สนับสนุนให้กำลังใจทั้งแปดท่านอีกครั้งหนึ่งครับ